ไปเลย
เราเหรอ
ไปตรงนั้นทำเหี้ยอะไรไม่ไปมานี่ลงละ
ไม่ต้องไปตรงนั้นอะ
เอ้ยเอ้าเผยแยกว่ะ
เราบอสเราไปทั่วสองคน
<laughs> พี่บอสของจริง
<laughs>
<laughs>
แปลก แปลกแปลก
สงครามที่สนุกจะต้องมีปืนที่สูสีดิวะ
เออ สงครามที่ไม่สนุกก็คือการ ปืนแม่งไม่สุด
ตายก่อน
การทิ้งกูมาคนเดียวไงล่ะ
เอาแล้วคุณเลือกที่จะลงเอง
จะนึกว่าลงกับกูแล้วกูจะออกจากวงล้อมตรงนี้ได้ไงวะ
<laughs> ไม่ต้องออกพี่
ปาพลเดี๋ยวเราไปรับเลย
ไปรับเขา
พร้อมปะ
ไปรับแบนเนอร์เขาเหรอ
เออ
จริงอยู่ไกล
ตอนนี้อยู่กลางวงไงไม่ต้องไปก็ได้
อืม
เออเราไปฟาร์มในนี้ปะ
เออโอเคนี่ จะพยายามกดคิวเรื่อยๆให้
กดคิวเรื่อย
ใครเอายาจากผมไปดิอันนั้นใครยังไม่มียาปะ
แล้วมึงก็จะมาโยงความผิดในว่ากูว่าพวกกูเป็นคนค้าทั้งที่จริงๆมึงอะค้าแล้วฝากพวกกูไว้ ไม่เนียนหรอกไอ้หนุ่ม แจ้งจับมึงได้นะถ้ามึงยังไม่พูด
ๆบนตึกบนตึกเมื่อกี้กู
เกาะทองไอ้เหี้ยเอ้ย
เยอะเกิน
ถอยออกมา ถอยออกมา
เฮ้ยจะแตกจะแตกจะแตกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ได้ปะ ถอยได้ปะถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยมาดีกว่าถอย
วาย
ถอยเถอะ พี่ติดประตู
เอาไอ้พลล้มเหรอ
เออก็ถึงบอกว่าถอย
ไอ้คนอยู่ตรงนี้พี่ต้อยพี่ต้อยล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอ้ยล้ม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 มาชุบผมคนหนึ่งชุบผมคนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มันมีฝั่งมันดาว
พีเตอร์ดักประตูไว้
กูจะไปยิงต่อนะ
เออผมใช้ฟินิกซ์
ยิวกอ
มอสแม่งตกลืมไม่ดูเลือดตัวเองแก
อะไรอ่ะกูเป็นคนช่วยชีวิตมึงนะ
หลังเข้า
ไป
บนบนบน ตรงนั้นล้มหนึ่ง
ช่วยได้ป่ะช่วยได้ป่ะตรงนี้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 โลตรงนี้โล
โอเคสวย
สวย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 แตงหมดแตงหมดแตงหมด
ด้านบนก็ยิงกูไอ้เหี้ยด้านล่าง
ข้างบนเหรอ ปล่อยไปไหนบน
เออข้างบนก่อแตก
พลพลพลมามามาซ้ำมีลาก่อน หลังหลังกองหลังกอง
ไม่ถ้าให้ผมค่ายนะให้ได้ก็จบปะ
เอามีลาก่อนพล
พลจะสู้พล พลสู้สู้พลสู้ตายพลไว้กายสู้ตาย
พลพลกูบอกให้พลกูบอกให้
เอานี่กูยิงใครเนี่ย กูยิงพี่โต้ยนี่หว่า
ยิงได้บนยิงได้บนยิงได้บน
พลพลมาหลังกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกให้
มาลันติแป๊บนึงผมถอยมาก่อนผมรีรีเกาะ
เออฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนมันมันตามมันซ้ำมันซ้ำพลมันเข้าไปซ้ำมันเข้าไปซ้ำอยู่อยู่อีกฝั่งนึง
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ตาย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 หมดตายหมด
สวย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 ช่วยพี่ต้อยก่อนช่วยพี่ต้อยก่อน
ชุบกูก่อนชุบกูก่อน
กากกากเกิน
ไม่น่าชุบแม่งขึ้นมาเอาไว้ไอ้เฮียเนี่ย
เออ
<laughs> ผมเอาแต้มช่วย
น่าปล่อยมันตายนะ
กระเป๋าไม่พอไอ้เหี้ยอยากได้กระเป๋าเพิ่ม
โคตรน่าสงสารเลยไอ้สัตว์
กระกระเป๋าทองแค่เนี่ยไอ้เหี้ย
กูแค่ม่วงเอง
โหล
กูก็ท้อง
ถ้าพี่ทองนะพี่จะไปฝากคันที่ไหน
นั่นมันท้องแฮ่
เอ๊ะ เฮ้ย
อะไร ตกใจกับ skill ใหม่ เฮ้ยพี่เต้ยไป
มีคนยิงหลังเราพี่โต้อย่าเพิ่งไปพี่โต้อย่าเพิ่งไปเอ้า กลับมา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 
จริงเราจริงเรา ข้างพี่มอส เราโดนล้อมเราโดนล้อม
ออกออกหลังออกหลังออกหลังได้ออกหลังได้โห
ถอย
เอาขวาซ้ายซ้าย
ออกหลังมาออกหลังมาออกหลัง
ระเบิด
ออกหลังมาออกหลัง มีตัวข้างบนมีตัวข้างบน
ออกเงินเองออกเงินเอง
ไม่โดนเลย ไอ้โอ้โหดาวเฉย
โดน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 เต็มหัวเลยเมื่อกี้
เฮ้ยพี่มีกอดทองนี่พี่อย่าอย่าเพิ่งโชว์กอดทอง
หลัง
โอ้เราโดนล้อมไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าเรา position เราไม่ดี
มึงมาไอ้สัตว์ไปหามึงเอง โอ้ยโดน
อุ้ยโดนสโลว์ชิบหายอะ
ระเบิดเหี้ยระเบิดเยอะมาก
กูวุกเองยังไงอะพล
กด E กด E ถ้ากอดทองอ่ะ
ไม่ได้
กู
อีค้าง ต้องรอเพื่อนล้มหมดก่อนมั้ง
อืม
And I put it there.
เนี่ยก็หมดก็ตายเลยนี่ไง
<laughs>